จานอีกแล้ว อันนี้ละ
สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน
สวัสดีจ้าหมูเพื่อนรัก
โอ้มื้อนี้ยามมื้อเช้าค่ะเฮาอาทีมงานของเฮาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำค่ะ เตรียมตัวนะคะ ที่จะออกกองอีกมื้อหนึ่งนะคะค่ะนึ่งข้าวเป่าไฟอ่านึ่งข้าวแล้วก็มีอ่อมหน่อไม้ส้มใส่ไก่
โอ้ยหลังถวยเก่งปานดี
แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มนำค่ะฝีมือสุภาพรเองนะคะ
แม่ยายเหียนได้รับได้
เบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งนี่กำลังเดือดเลยค่ะ
ยังไม่เท่า
เนาะ
โอ้แม่เฒ่าแม่เฒ่าบัด
เห็นแล้วบอกก็เห็น
ฮะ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 วันนี้อยู่
เฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้ว เอมี่
เอมมี่ศรี
และ
ทันยา
ธัญญา
ยายา
ยา
ยา
ยายาโย
ยายาโย
โอ้ล่างถ้วย โอ้โห สนุกมาก อืมอูดอูดอูด
อูด
โย
อูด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 
อูดอูดอูดสวัสดีเพื่อนรักอู้ตัวบอกไงเลยแม่ปีนให้แม่เฮา
โอ้ อูดมันเห็นหมูแล้วมันอูดอูดอีดอีด
ล้างถ้วยเก่งปานนี่แม่ยายเฮียนได้ก็รับได้เลย
คักคือหยังนี่ โอ้ยเนาะคุณ
พูดแล้ว
คักขนาดคักขนาด
ไผ มาเฮา
สะอาดอยู่บ่เอมมี่
สะอาดเว้ย
โอ้
บอกซะ
เอ้าโยยาหนา
ตายแล้ว เปิดเปิดระวังมันเด้อเปิดหมู่บ้านมันตบหัวเขาเบิดมือได้นี่
นกกระยานอยู่ยานมันออกจากคอหัวเนาะ
หลังกองถ่ายของเรานะฮะวันนี้
พอแม่เจ็บหัวใจตบหัวมันตบหัวมันตบหัวมัน
พอดีทีมงานไปถ่ายซีนอีกซีนหนึ่งนะคะก็เลยเฮ็ดกับข้าวทามื้อนี้นะคะรับบทเป็นแม่ครัว
ลูก
ครัว
ครัวบาจี้สายลัก
เอิ้น
โย
โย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 ฮะ
โย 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 โย
ขอโทษแม่ก่อนเลยเดี๋ยวจานแตก
ดูหลังบ่แล้ว ขอโทษเรื่องไหนด้วยค่ะแม่อยากจับแตก
อิ๊วอ้าวอ้าว
เสมากะตะ
เอานั่นโลกนั่น
โกโกโลโลโว
เอากะละมังฮะเอ้ยเอาอันถาดข้างหลังน่ะมาล้างก่อนเอาไว้ทางงุ้ม
ล้างไว้โอ้โทษ
เอ อ
sorry บ่ได้ตั้งใจ
เออ sorry โปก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 โอ้
ปอก
เจ้าจืออีหลี
โอ้ย
เออโย่
อ่าพี่น้องเอ้ย เอมมี่ศรีธัญญา
เอออยากเป็นเข้าบ้าน
เอาเจียอะไรมันเป็นบันนี้แหละ
โอ
โยโอละนอออกนะ
้ no เอาล่ะจังมา
เอาเอาเลยจังหวัดสาธุสาธุสาธุ
ลาเมนว่า
ละแม่นว่าคุณนายมาเหลียวเห็นน่ะเบาปูมาฟังลำ
ผู้มาฟังลำ
เอาเริ่มใส่เลย
<laughs> ไอ้นั่นกระเต้นไส้มัน แม่ยาซาพี่บาทด้วยค่ะ เอมมี่ศรีธัญญานะคะ ก็
อย่า
กลับจากนี่ก็จะพาไปหาคุณหมอศรีศรีธัญญาโอ้ศรีมหาโพธิ์ดีกว่ามันไกลดี
หมอนัดหมอนัด
เออ
หมอนัดไปฉีดยา
หมอนัดไปฉีดยาแล้วก็จุบบัน
<laughs> โอ้ไปเบิ่งแกงหน่อไม้ส้มกันโอ้ยโอ้ยหนอแกงหน่อไม้ส้มของเฮาน่ากำลังเดือดเลยนะคะกำลังได้ที่เลย อืมพี่น้องเนาะอืมขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะ ให้กำลังกำลังใจนะคะสำหรับบ้านนา The Movie นะคะ ก็ฝากแน่กันแล้วกันด้วยพี่น้องนะคะก็ถ่ายไปเรื่อยๆนะคะ ตามกระเยิ่มบ่ฮู้ว่า อี พี ใดสิออกมือใดนะคะ แต่ว่าก็จะทำให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ อี พี หนึ่งไปแล้วนะคะ จุดหักเหของชีวิตนะคะ ชีวิตของกุ้งสุภาพรชีวิตของแต่ละคนเป็นอย่างไรนะคะ ขอไปเบิ่งอยู่ในอ่า YouTube เด้อกุ้งสุภาพรสายรักนะคะ ช่อง YouTube นะคะอ่าฝากติดตามให้กำลังใจกับพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะพี่น้องที่อ่าให้การตอบรับอ่ากับหมอลำบ้านนา The Movie เป็นอย่างดีเลยนะคะ ก็ไม่มีอะไรตอบแทนนอกจากจะสร้างผลงานให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปเฮ็ดแกงหน่อไม้ส้มเอ
จบ
อ
จบ
เฮ้อ
จบโฮ
เฮ้อ
โย
เฮ้อโยโยสวัสดีพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายรักนะ จุ๊บจุ๊บ I love you ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง
จุ๊บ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  พู น